สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายพงษ์นครโพชากรผู้อำนวยการกองนโยบายพัฒนาระบบการเงินภาคประชาชนในฐานะผู้ช่วยโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง พลัส โดยณวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา มียอดใช้จ่ายผ่านโครงการรวม แปดหมื่นเจ็ดสิบห้าจุดสามหก ล้านบาท แบ่งเป็นส่วนที่หนึ่งเงินที่ประชาชนใช้จ่าย สี่หมื่นหกร้อยเก้าสิบสองจุดสี่หนึ่ง ล้านบาท ประกอบด้วยการใช้จ่ายผ่านร้านค้าทั่วไป สามหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท ใช้จ่ายผ่านผู้ให้บริการขนส่งอาหาร จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้าจุดสามสาม ล้านบาท ส่วนที่สองเงินที่รัฐร่วมจ่าย สามหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสองจุดเก้าหก ล้านบาท ประกอบด้วยการใช้จ่ายผ่านร้านค้าทั่วไป สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาท รัฐร่วมจ่ายผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่จำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสามจุดสองหนึ่ง ล้านบาทสำหรับจำนวนร้านค้าในโครงการจากข้อมูลสะสมณ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา มีร้านค้าที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย จำนวนนี้เป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มที่รับชำระผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่แพลตฟอร์ม แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด ราย ผู้ช่วยโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้ผู้ใช้สิทธิ์ครบวงเงิน สองพันสี่ร้อย บาท หรือ สองพัน บาทแล้ว หกจุดสี่สี่ ล้านราย หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดห้าเก้า ของผู้ใช้จ่ายผ่านโครงการทั้งหมดจึงขอเชิญชวนผู้ที่ยังมีสิทธิ์คงเหลือเร่งใช้จ่ายให้ครบวงเงินโครงการ โดยใช้จ่ายผ่านร้านค้าทั่วไปที่เข้าร่วมโครงการระหว่าง หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา หรือใช้จ่ายผ่านร้านอาหารและเครื่องดื่มที่รับชำระผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่ระหว่าง หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด ซึ่งเป็นวันสิ้นสุดโครงการ